นี้มันจะเป็นตัวไซส์ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด นิ้วคูณ สิบสาม นิ้วนะ อันนี้ผมจะใส่ได้พอดี นะครับ นี่ครับพี่ ทีนี้มาปุ๊บเนี่ย พี่เป่าด้านล่างแบบนี้นะครับ นะครับ กดไว้มันจะหดพอดีนะครับพี่ แล้วเราก็เป่า นะครับพี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ